สวัสดีครับ FC ร้านกิตดีเซลครับมาเบิ่งครับพี่น้อง มาจะใส่อีกมื้อนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่มาจะใส่อีกนี่คืองามกระดอกกระเดียแท้ ปั๊มก็งาม เครื่องก็งาม ฝาหน้ามินเตอร์ก็งามกล้องก็งามหางเร่งก็งาม เกียร์ก็งาม เกียร์ก็งาม ซุ้มเขาเบิ่งใกล้ๆเทอร์โบก็งามนี่ ขาวๆครับ งามอีหลีตัวนี้มาจะใส่อีกยังบ่รู้อยู่ตัวนี้ยังบ่รู้อยู่ว่ามาจะใส่แต่ว่าขายแล้วครับปิดการขายครับ ปิดการขาย ปิดการขายให้ลูกพี่ผมครับ สวยจัด คมๆครับ ผม ล่างเส้นแล้วก็ขายเลยครับบ่ต้องรอครับ บอกแล้วว่าของงามนี่อยู่บ่โดนครับ งามดีครับตัวนี้จักมาแต่ไสครับ มาแต่ไสอีกยังบ่ฮู้อยู่ตัวนี้เกียร์ก็งาม เนี่ยงามงามครับโอ้ยงามหลายตัวนี้เสียดายมันอยู่บ่โดนครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สนใจ ก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ครับแต่ว่าตัวนี้ขายแล้วครับมันงามโพดครับมันเลยไปไว้หน่อยครับอยู่บ่โดนครับ ขอบคุณ FC ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับตัวนี้ปิดการขายเรียบร้อยครับ ครับผม